รีวิวส้มตำร้านเจ๊อุ๋ยนะคะที่เราเนี้ยเราซื้อมาเป็นเอ่อ ส้มตำปลาร้าส้มตำปูปลาร้าเนาะ เราจะมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แกกินยัง
กินแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากอ่ะ
เรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเรามาชิมกันดูเนาะ เอ้ย เรากูอยากชิมไอ้นั่นมากเลยอะ
เออ
เทสโต้ที่เรามีพริกข้างในอะ
อ๋อเออเห็นเห็น
ลืมซื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมาก เส้นขนมจีนเขาเนี่ย จะไม่เหนียวแล้วก็จะไม่นุ่มเกินไปนะคะ จะไม่ขาดออกจากกันภายในสองวินาที
เละเละ
อร่อยมาก ต้องไปลองนะคะ เบนกล้องแล้ว